ต่อไปมาดูในข้อที่ 2 ในข้อที่ 2 เราต้องมองโจทย์ให้ออกว่าในโจทย์ข้อที่ 2 เนี่ย ลบมันวางหน้าบ้าน แล้ว 0.5 คูณกัน 2 ตัวนะคะลูก ดังนั้นเวลาลูกนำมาเขียน เขียนให้มันถูกต้อง วางลบหน้าบ้าน แล้วก็วงเล็บ แล้วก็นำ 0.5 คูณกับ 0.5 นะคะ ซึ่งก็จะได้ออกมาคือลบ แล้วก็นำ 5 คูณ 5 เหมือนเดิม 5 คูณ 5 ได้ 25 แล้วตรงนี้ทศนิยมอย่าลืม 1 ตำแหน่งกับอีก 1 ตำแหน่ง คำตอบที่ออกมา 2 ตำแหน่ง เราก็ทำตัวนี้ให้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง นับ 1 2 ใส่จุดเติม 0 ดังนั้นคำตอบของเราคือลบ 0.0 0.25 นั่นเองคือคำตอบในข้อนี้นะคะ